สวัสดีครับ เราลองเกมเปิดใหม่ นะฮะไม่ได้เป็นที่คอมนะฮะรู้สึกได้ว่าเป็นที่เกมมันจะแหลกนิดนึง <coughs> DTO ออนไลน์นะครับผม closed beta อยู่ตอนนี้ test เกมกันก่อน อืม ผมรู้สึกว่ามันจะเข้าไปในเกมที่เล่นแล้วได้เลยนะครับ โอ้เนี่ยมันเป็นเงี้ยอยู่ดีๆห้องหาย คืออะไร ดูดวก หางงด้วยครับ อืม มัน ready คืออะไรเข้าแล้วไม่ได้ เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรนะครับ ผมยังงงนะฮะว่ามันเล่นกันยังไง บางคนหลุดบางคนค้างนะครับ สักคอนผมว่าคอมผมไม่น่าค้างนะลองลอง ไม่รู้มันพูดไหมได้หรือเปล่านะครับ โอ้ โอ้ ไม่ไปได้คอมแน่นอนนะผมมั่นใจ ผมเล่นวอร์ซีกับฮอนไปพร้อมกันยังไม่เป็นไรฮะ เซิร์ฟมันน่าจะมีปัญหาอยู่ เล่นฮอนมาเบื่อครับมาพักนิดนึงเปลี่ยนแนวเกมดู sample sample ไม่ได้ลองเลยเลยหมดเริ่มต้นก็ไม่มีเพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้ พอมาถึง ลั่น โอ้มีอย่างนี้ด้วยนะครับ เอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยลองไปดูใกล้ๆครับเผื่อเก็บอ๋อเก็บได้ด้วย เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องครับ เอ๋ คืออะไรนี่คือพวกเดียวกันยิงไม่ได้นะ ซึบ เฮ้ยโอ้ไม่มีการปืนกลด้วยยิงแตกครับไม่ได้โดนนะฮะ ยิงไม่ตายนะ เนี่ยผมเริ่มเลยครับ เห็นมันวิ่งผ่านอยู่ เฮ้ยตกใจฮะลั่นนะฮะ เฮ้ยมันกดขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ยมันยิงมาอย่างไง แต่หลายคนถามว่าแอดมินกากกากจริง ยังงงเลยหาปุ่มไม่เจออะไรคืออะไรวะ มันโอ้ค้างครับค้างครับ มันคืออ๋อไม่เปลี่ยนปืนนะ โอเค ใช้ปาระเบิดมา งงนะรับบทเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ตอนนี้ปีนป่าย คือหาตัวมันไม่เจอ แตกครับผม นี่ครั้งแรกนะที่เล่น ก็ผมว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเล่นแบบไม่คิดอะไร มันไปไหนหมดครับนี่ มีบล็อกด้วยฮะโอ้ ผมว่าเอาเอามาต่อยได้ มันมีกระโดดทุบอ่า เอาเรื่องเฮ้ยไม่เห็น สวนลอยมา เราเป็น assassin ต้องบุกจู่โจมนะ สู้กันตรงไหน คือได้ยินแต่เสียงปืนนะได้หาตัว โอ้โหไม่ได้คิว เออ เฮ้ยผมเจอมัน ผมผมเจอมัน เขาเอามีดมาฟันกันผมเห็นมีมีด เอามีดมา มันเก็บมีดคนอื่นได้ไหม เฮ้ยโหขึ้นบนหลังคาแล้วมัน แตกอ่ะ เก็บไปสองตายไปหนึ่งยังไก่อยู่ เฮ้ยคืออะไร เกิดไม่ได้เอาเอาเกิดได้ เกมค่อนข้าง นาน แต่คนมันมีหมวกกันผมไม่เห็นมีเลยเนี่ย ที่โค้ดเบต้าอยู่นะครับ เพิ่งเปิดเซิร์ฟประมาณ เอ่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา โฟมเอ็กวีฟันด้วย ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ แสดงว่าต้อง ผมไม่มีปืนกลนะ มุมมุมมองเวลาคลิกขวามันเป็นซูม ยิงสดได้แต่มันดีดมาก ยิงแบบไม่ต้องซูมได้ มันดีดมากจริงๆ เอามีดกันมา ทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สู้เรามีดจากไหนเนี่ยผมงง ไม่เห็นมีมงมีมีดจากเขาเลย ตกใจฮะ มีกันนะผมไม่เห็นมันกันได้เลยผมว่าคลิกกันตั้งนาน เดี๋ยวผมจะต้องโหดในเกมนี้ให้ได้ฮะ ผมเชื่อว่ามันก็มั่วๆเหมือนผม ผมต้องเล่น ผมว่าผมยิงมันโดนแล้วเลือดเหมือนไม่ลด เฮ้ย เอาว่ะมีงี้ด้วยอ่ะ เอาว่ะ เอาที่ว่าผมมาตายเท่ๆแล้วกัน เปิดเกมมาก็สวย เข้าเลทเกมโดนไปคิว เมื่อกี้เป็นอะไรกันโอ้โห เกาะเขาขึ้นเนี่ยไม่มีอะไรชนะเฉย